เอาละครับมาดูกันครับพี่น้องมาแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวตอนเช้าผมพาไปดูว่า ริมอ่างฝั่งนู้นนะครับเขาหาปลากันตอนเช้าเนี่ยมีพี่ๆน้าๆเข้ามาหาปลาหาหอยกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ผลประกอบการวันนี้ เขาจะได้กันไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมากู้ มายามเบ็ดยาม ตะข่ายหรือว่าอะไรแล้วแต่ที่เขาที่เขาได้มาวางไว้เมื่อคืนหรือว่าตั้งแต่รุ่งรุ่งรุ่งเช้า นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมายุมากู้มายามกันเวลานี้แหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะได้ประมาณไหน และนี่ก็คือบรรยากาศเนี่ยเมื่อกี้เราลงมาจากนู่นนะครับทางลงนะครับ ไปนี่นะครับ มีเขาเห็นปะ นี่ครับก็จะมา หาปลากันเยอะแยะมากมายเลยครับก็คือมาตกเบ็ดตกปลานะครับ แต่วันนี้อากาศเริ่มแดดเริ่ม เริ่มมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า มีเขานาๆเนี่ยเขา ได้ปลากันเยอะไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ <laughs> แดดเยอะมากเลยนะ นี่ฮะ นี่ก็คืออุปกรณ์หาปลาของเรานะครับก็เป็นเบ็ดเนาะ เบ็ดก็โอ้เยอะมากนะครับเนี่ย น้ำมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากแหลมฉบังครับ
อุ้ย วิ่งผ่าน บางพระมา
ครับครับ วันนี้ปกติไปตกบางพระครับ
อ๋อ
แต่วันนี้ หยุดหยุดยาวก็เลยอยากเปลี่ยนสถานที่ครับ
ครับผม อันนี้เพิ่งมาครับนะ
ครับครับ
อืม
งัวลง
หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอ้ดีนะ เยอะมากเลย เพิ่งผมก็เพิ่งมาเดินลงมาเลยก็มาดูโอ้โห วันนี้เยอะขนาดอ๋อวันหยุด
ครับเป็นวันหยุดยาว
วันหยุดด้วยลืมไป นี่ครับโชคดีมาเจอนะสองท่านนี้มาจากแหลมฉบัง มาดู เพิ่งจะมาลงเลยก็ว่ากะว่าจะมาถามว่าได้กี่ตัวละ นึกว่ามานานแล้วครับก็ เยอะครับเยอะเยอะที่นี่ พอน้ำเริ่มลดลงเนี่ยประมาณว่าปลาเริ่มจะอาหารก็เขาจะ น้อยลง แล้วที่เขามาตกตกกันเนี่ยก็คืออาหารที่สำเร็จรูปเนี่ยมาทิ้งทิ้งไว้ก็เหมือนกับการเป็นการอ่อย ไปในตัวครับตรงนี้เลยเป็นแหล่งที่ นักตกปลาเนี่ยเขาจะมากันเยอะมากนะครับในช่วงวันหยุดนะครับ
ใส่เป็นโฟมก่อน
นี่ครับ น้าน้ามาจากไหนครับ
มาจากแหลมฉบังครับ
แหลมฉบังเนาะโอ้
ครับ ก็น่าจะหกสิบโลได้ครับ
โห ก็ยังมานะมาถึงนี่นะครับ
ครับครับ มัน
โอ้ยเอางี้ดีกว่าน้ามาบ่อยไหม
ครั้งแรกครับมาครั้งแรก
แล้วเราได้ได้ยินข่าวมาจากไหนครับ
อ๋อเพื่อนเพื่อนมาเพื่อนมาแล้วเพื่อนชวนมาเพื่อนกำลังตามมาครับ
อ๋อ แล้วคิดว่าโทษนะแล้วเราคิดว่าจะอยู่ ถึงถึงไหนแถวๆเนี้ย
ว่าจะอยู่ถึงพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้บ่ายๆครับครับครั้ง
ก็คือ ค้างคืนค้างคืนเลย
นอนค้างที่นี่ ครับ
เป็น meeting เป็นแบบนี้เลยเนาะ
ค้าง ครับครับเหมือนมาเที่ยวในตัวครับ
ดี อืมดี
ครับ
แสดงว่าน้าทำงานอยู่แหลมฉบัง
ใช่ใช่ครับเป็นพนักงานบริษัท อยู่ครับ
อืม
ว่างๆก็
แล้วไม่ได้กลับบ้านเหรอครับพี่
ไม่ได้กลับครับหยุดสามวัน
อืม
หยุดสามวัน
เห็นเมื่อวานนี้โอ้โหเส้น
รถ
โหเยอะมากแน่น
แน่นเลยครับตอนนี้ก็ยังแน่นอยู่
แน่นเลยอ่ะ
ผมออกมาตั้งแต่ตีห้าเพิ่งมาถึง
ถ้าไปตอนนี้ก็ มันก็เหมือนเทศกาลอะเนาะ
ครับครับ
เทศกาลแหละ
เหมือน เหมือนเทศกาล เราปกติครับ
อืม
สามวันก็กลับบ้านกัน
นี่ก็กระชังของน้า
ครับครับ เป็นกระชัง
แช่ไว้ก่อนเอาเอาเลิกเอาชัย
อ๋อเพิ่งได้ตัวหนึ่งลงเสร็จเมื่อกี้ก็ได้เลย
เอ้าเอาได้เลยเนาะ
ครับ
ปลาเลยครับ
เป็นปลากระมังครับ
ประมาณเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผลงานแต้มแรกของน้าเขาประมาณไหนนะครับก็ขออนุญาตเขาแล้วนะครับถ่ายคลิปได้แล้วได้นะครับ
ครับครับ อ่า ได้ครับได้
นี่นะปลาแต่ว่ายังไม่เห็นนะเรา ขออนุญาตดึงดึงมาดูหน่อยนะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับดึงดึงดูหน่อยนะ อย่างน้อยๆก็คือ นิมิตหมายที่ดีครับได้ ก็คือเปิดเลิกได้หนึ่งแต้มแล้วนี่ครับได้อยู่ อ่าเหมือนปลาตะเพียนนะนะ อืม อ๋อตระกูลเดียวกัน ก็ขอโทษนะครับต้องต้องต้องโยนกลับไปนะ อึ๊บอ้าวโอเค อ๋อ ผมเปิดดูหน้าตาคล้ายๆ ปลาตะเพียนอ๋อก็คือ
ครับครับ คล้ายปลาตะเพียน
ปลากระมัง
จัดอยู่ในตระกูลเดียวกันในกลุ่มเดียวกัน
อ๋อครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูน้าเขาตีออกไปว่ามันจะไกลแค่ไหนนะครับนี่ เป้าหมายคือนู่นนะครับ กลางน้ำนู่นเลยนะ นะครับ พอดีไปขออยากขออยากก็ถ่ายคลิปนะครับเขาให้ถ่ายนะครับ อันนี้ขออนุญาตแล้วนะครับ ไปแล้วนู่น นะครับ อ๋อไอ้ตรงตอตอนี่ก็คือเป็นแหล่งชุมๆของปลาแน่ๆนะ อ๋อ วันหยุดครับก็ก่อมาตกปลามาพักผ่อนกันนี่เขากะว่าอยู่ยาว เขากะว่าอยู่ยาวถึงเช้าเลย นี่เรากำลังเกี่ยวเกี่ยวเบ็ด เกี่ยวตะขอนะครับ นี่ต้องเกี่ยวโฟมด้วยพี่
ครับ
อ๋อ ของพี่ใช้สูตรแบบไหนอะในในการทำเหยื่อ
อ๋อเป็น ทำหมักเองทำ เองครับทำเอง
อืม
สูตรทำเอง
ทำเอง หมักเองนะครับ
หมักเองเป็นเหยื่อหมักครับ
อืม
เพราะว่า เราหมักเองเราจะประหยัดครับประหยัด
ไปว่าซื้อสำเร็จใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
หมักเองประหยัดกว่า
เอาพี่แล้วโฟมโฟมเนี่ยมันมีเบอร์ไหม
โฟมมีมีครับ
มีด้วยใช่ไหมส่วนใหญ่เป็นเบอร์อะไรพี่
มีมีเบอร์ ส่วนใหญ่จะใช้ตกปลานิลก็อยู่เบอร์เบอร์เบอร์เล็กสุด
อ๋อ
ครับเบอร์เล็กสุด
ที่สุด
อ่ามันจะมีเบอร์เบอร์สี่เบอร์ห้าขึ้นไป
อ๋อ
ครับ
ขออนุญาต โอ้ยนี่เล็กเล็กมากนะ
เราต้องเลือก ปลาเล็กแล้วก็ใช้เหยื่อเล็กครับ
เล็กนะครับเล็กเล็กเล็กแบบเล็กมากเลยนะ เล็กเท่าหัวเข็มหมุดนะครับประมาณหัวเข็มหมุดนะ ลองดู นาเขาจะตีนะครับผมจะไปดู เขาเรียกตีใช่ไหมภาษา เขาเรียกตีเบ็ดนะครับ เรียกตีเบ็ด ฟ้าไปอีกหนึ่ง ตูมโอ้ไก่ นู่นนะครับด้านหลังก็มีนานาอีกเยอะแยะเลยครับวันนี้เยอะเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยก็ มีหลายท่านเลยนะเดินทางมาจากก็ก็ไกลอยู่นะบางบางอย่างน้าท่านนี้ก็หกสิบกิโลนะครับบอกไว้หกสิบกิโลโอ้โห ถ้าไม่ใจรักจริงๆเนี่ย ผมว่าคงนอนอยู่บ้านนะวันหยุด <laughs> คงได้นอนอยู่บ้านกันสบายๆมากกว่าถ้าใจไม่รักนะครับ แต่เนี่ยคือคนที่จะเล่นเบ็ดอะยังไงก็ชอบเหมือนคนเล่นกีฬาบางอย่างครับต่อให้แดดออกยังไงก็ชอบคนวิ่งจ็อกกิ้งคนเล่นจักรยานอย่างเงี้ยสังเกตไหม นานๆเนาะ
ครับครับ
ปั่นจักรยานอ่ะโอ้โหผมเห็นแล้ว ร้อนก็ร้อนนะแต่ทำไมเขาถึงชอบปั่นกันนะเดี๋ยวดูดูมุมนี้ครับน้าเขาจะตี เขาเรียกเขาเรียกเฟี้ยงเป็ด
ใจล้วนๆครับ
ใจล้วนๆ
ใจรักครับทำได้ครับ
ใช่ เนี่ยไปแล้ว ปั๊บแต่มันย้อนแสงหน่อยนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ
ปั้นเลย
อ๋อเป็นการอ่อยเหยื่อตรงนี้เมื่อกี้เราอ่อย นะเขาอ่อยไปตรงนี้ให้ให้มาใกล้ๆเรานะเป็นการเอาเหยื่อไปวางไว้ใกล้ๆก่อน จะได้ไม่ต้องตีออกไปไกล
แตก
อ๋อมันแตก ผมว่าน้ำมันลดลงมากนะมันก็เลยกลายว่ามันรวมอยู่นี่เนาะ มีส่วนนะ
มีมีครับ
เพราะว่าถ้าถ้าเอาจริงๆอ่ะน้ำเต็มอ่างจริงอ่ะโอ้โห ปลามันก็กระจายนะ ทีนี้ว่าโชคดีที่ปลามารวมอยู่นี่หมด แต่บางอ่างเขาก็ไม่ให้ตกใช่ไหมนะให้ไหม
ให้ให้ครับให้
รอละ
ทุกอ่างอนุญาตให้ตกหมดครับ
น้าเคยไปนี่ไหมเออเขา บางเขาอ้อคลองเอ้ยนะ แถวแถวแถว เสียชาเขาเรียกอะไรครับตรงนั้นน่ะตรงหนองค้ออ่าหนองค้อน้าเคยไปไหม
หนองค้อหรือเปล่า เคยครับเคย เคยครับ
ปลาปลาเยอะไหมครับ
ปลาก็เยอะครับปลาตัวใหญ่
อืม
ปลาเยอะครับตัวใหญ่
หนองค้อแล้วก็ เราจะมีอะไรหนองปลาไหลเนาะ
ครับหนองปลาไหล
หนองปลาไหลแล้วก็ดอกกาย
ครับครับ
อ๋อเนี่ยที่ไปไปกันเนาะ
ครับ ส่วนใหญ่ตรงแถวนี้จะขึ้นแพกัน
อืม
ครับ มีมีคิวขึ้นแพวันที่สามสิบเหมือนกันครับ
เอ้า เอานะหมายความว่าไงเดี๋ยวขอขอขอคุยหน่อยคืออะไรครับเอาขึ้นแพ
ขึ้นแพก็เหมือนขึ้นแพที่เขาจัดแพให้ตกครับอ่าเหมือนเราไปเช่าเขาตกอ่ะ
อ๋อเหมือนเราไปขึ้นแพเที่ยวอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเป็นแพตกไปตกปลา
อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับแพตกปลา
อ๋อนี่ก็เราต้องเสียรายได้เอ้ยรายจ่ายด้วย
ใช่ใช่ ก็
ค่าใช้จ่าย
ในแต่ ครั้งหนึ่งก็
เขาอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้อง ต้องไงครับไปเป็นกลุ่มหรือว่าเราไปแค่สองคนเราก็ได้เลย
ได้ครับอยู่อยู่ที่เราว่าจะจัดยังไงครับ
อืม
เราไปคนเดียวหรือว่าไปเป็นทีมงานก็ได้ครับ ก็
อืม
ไม่น่าจะเกินหกคนครับหกท่านประมาณนี้แหละ
โอ้เขามีเขามีธุรกิจให้ให้เช่าแพ
ใช่ใช่ มีที่บางพระและดอกกายเอ้ย
ออกไกลด้วย
เอ้ยอ่าง
น้องเคาะ
หนองปลาไหลกับ
น้องปลาไหล อ๋อ
อ่างเก็บน้ำดอกกายครับ
นี่นะครับคลิปนี้ออกไปเนี่ย น้าน้าเซียนเซียนปลาเนี่ยก็ต้องดูแล้วต้องก็ต้องมีข้อมูลเดี๋ยวต้องมีคอมเมนต์ใต้คลิปแน่นอนเลยว่า คืออะไรที่ผมพูดผิดไปพูดถูกไปกันนะเนี่ยก็อย่าว่ากันนะครับเพราะบางทีข้อมูลบางทีบางที่ไม่ตรงกันนะครับก็อย่าว่ากันนะครับ อยู่ที่จังหวะนะครับบางทีจังหวะ ตอนนี้ลงน้ำตอนนี้ลงน้ำไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ สี่คัน ลงน้ำแล้วสี่คัน ได้ภาพสวยมากเลยวันนี้แสงมันดีภาพสวยมากเลย อันนี้ผมขออนุญาตนะแล้วใช่ไหมครับผมนี่นะขออนุญาตแล้วนะครับก็คือเขาให้เราเก็บภาพได้นะครับ เคยเห็นบางคนนะเขาใช้ไอ้เนี่ยนะ ไอ้ ขวดอะขวด ขวดผูกกับขวดผูกกับ เชือก
อืม
ขวดผูกกับเชือกอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเบ็ด โฟมมากกว่าครับ
อืม
เบ็ดโฟมมากกว่า
มันลอยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ปล่อยให้ปลากินแล้วมันก็จะลอย
อ๋อกล้องไอ้เกาะไอ้ไอ้ลำลำลำ
อ่า
ลำ ลำลำของของเบ็ดอะเนาะ
ครับ
เป็นโฟมมันก็เลยลอย
ครับ ใช่ก็เป็นขวดน้ำขวดพลาสติกก็ลอยเหมือนกันครับ
อ๋อ
ลอยเราก็จะรู้ว่าปลากิน ครับ
อ๋อเห็นว่า
ครับ
บางทีก็ปล่อยไปเลยอ่ะเขาปล่อยปลามันสุดสุดเอ็นอ่ะปล่อยไปเลย
ครับ อืม
อืม แต่น้ายังไม่เคยเจอแบบนี้นะ
ยังยังครับยังไม่เป็นใช้ไม่เป็น
เหตุการณ์นะ <laughs> มานี่ก็ต้อง เรียกอะไรครับเสบียงต้องมีครับเสบียงต้องมี ต้องพร้อมแต่ถ้าไม่มีก็ปากทางก็มีอยู่ครับก็ลองไปดูได้ที่นี่คือเออลืมบอกไปที่นี่คืออ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรอำเภอเกาะจันทร์ชลบุรีนะครับแต่คิดว่า หลายคลิปแล้วล่ะชื่อเสียง หลายหลายท่านหลายน้าหลายเขารู้จักกันหมดแล้วครับ บางคนก็ทำคลิปไป เป็นที่พักผ่อนยิ่งเย็นๆนะครับฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนะข้ามข้ามข้ามสันสปริงเวย์ไปนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ อ้าวไม่อยู่นี่เอา <laughs> ฝั่งฝั่งนู้นนะครับสวยมากเขาจะมากางเต็นท์กันนะครับ ฝั่งที่อยู่ ฝั่งนู้นนะตรงข้ามไอสันสปริงเวย์นะครับ ไอสันประตูน้ำนะครับเขาจะมาตั้งแคมป์กางเต็นท์กัน วันเนี้ยตอนเย็นแน่นอนเยอะแน่นอนเลย แน่นอนเลย ได้ช็อตหรือเปล่าครับมาดูกันครับได้ช็อตหรือเปล่าครับตัดเป็นไฮไลท์ได้เลยนะนี่ เออเดี๋ยวต้องเอามุมกว้างหน่อยโทษโทษโทษ ได้ช็อตไหมครับ
โอ้หลุด
โอ้โหจะถึงอยู่แล้ว ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่า มีการกัดเกิดขึ้นแน่นอน นี่เอาอีกแล้วครับนะเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ
หลุดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับ เริ่มมากันเยอะแล้วครับพี่น้อง วันนี้วันหยุด มาเยอะแล้ว <laughs> เต็มเลย มาเยอะเลย เขาไม่เข้าใจเราบางทีบางคนอะ ความสนุกอะนะความมันอะความสนุกอะความ เรียกอะไร
ผมชอบ
ความชอบอะ เขาบอกเออ ไปซื้อกินก็ได้นะซื้อกินก็ได้มันอันนั้นมันอันนั้นอันนั้นมันเรื่องของของของกิน เรื่องของกินก็อีกอย่างหนึ่งแต่เรื่องความชอบอ่ะมันก็อีกอย่างหนึ่ง อย่างที่เราทำอยู่เนี่ย
แล้วแต่คน
ใช่ เอาละครับมาดูกันครับพี่น้องมาแล้วครับ มาดูกันครับ มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดูมาดู พอได้อยู่ครับเนี่ยพอได้อยู่ครับเนี่ยสายสวย สายสวย พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ พอได้อยู่ครับ สายสวย เอานะ น่าจับ นี่ได้อยู่ครับนี่อย่าหาว่าไม่มีปลานะครับได้อยู่นะหนึ่งแต้ม สองแต้มแล้ว โอ้ยมาไม่ทันมาไม่ทันอุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้ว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  เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ แต้มที่สามครับพอได้โอ้โหอย่างนี้มัน รอดยาก ได้แล้วครับ สายสวย
เริ่มสองต่อเลย
เดี๋ยวนานาเขาจะย้ายที่ครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวกลับก่อนนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยว ไปดูครับเพราะว่าน้าเขาน่าจะได้เยอะกว่านี้แหละแต่ผมได้แค่ภาพบางส่วนนะครับ นี่คือที่ผมมานะครับช่วงเช้าแค่น้าเขาได้กันอยู่ที่เมื่อกี้ได้เก็บภาพไปนะครับบางส่วนนะครับ ก็ได้อยู่นะครับเนี่ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับนี่นี่เนี่ย นี่นะครับ นี่นะ ทีนี้เขาจะย้ายที่แล้วผมก็ต้อง แยกย้ายครับผมแยกย้ายกันไป นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ นานาที่ อนุญาตถ่ายคลิปผมสวัสดีครับ ครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็ไป <coughs> เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็ต้องขอลาขอตัว นานาที่อนุญาตให้เราได้ถ่ายคลิปนะครับ เผื่อวันหน้ามาเจอกันใหม่ครับก็จำกันได้แล้วครับ นะผมเรียกวันน้าแหลมฉบังแล้วกัน
ครับครับ
ครับ งั้นแล้วขอขอบคุณครับนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ย้อนแสงหน่อยครับไปแล้วผมสวัสดีครับผม
ครับ ครับ
<laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
ครับ